สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมมาเข้าป่าค่ะ เข้ามาเข้าป่าต้นสนนะคะ ท่านผู้ชม ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ดนะคะ ต้อมจะมาหากิ่ง กิ่งยอดของยอดบลูเบอรี่นะคะ แต่ว่าเดินไปเดินมาก็มาเจอเห็ดอ่อนๆกำลังน่ากินเลย ท่านผู้ชมดูนะคะ เนี่ยอ่อนๆเล็กๆ ต้อมก็เลย คิดว่าจะเก็บเอาไปแกง เย็นนี้นะคะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วต้อมจะแกงร้อนๆซดน้ำเนาะท่านผู้ชม มากินแกงเห็ดด้วยกันนะคะ เห็นแล้วก็เลยอดใจไม่ไหวมันเยอะจริงๆว่าจะไม่เก็บนะคะ แต่ก็ เต็มถังแล้ว เดี๋ยวต้องพามาดู หย่อมนี้ค่ะ มันขึ้นเป็นกลุ่มเลยตรงนี้ สีกับใบไม้จะดูยากหน่อยนะ เพราะว่าจะจะจะสีคล้ายกันมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ ยังอ่อนอยู่นะคะ ไปดูตรงนี้ทางนี้กันค่ะ ดูทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ก็มีนะคะ มันสีเดียวกันกับใบไม้เลยค่ะ ถอนให้ท่านผู้ชมได้รับชม ต้นอ่อนๆนะคะ อ่อนๆกำลังแกงเลยค่ะ ใบไม้ปิดอยู่ ต้องมองดีๆค่ะ ว่าจะไม่เก็บท่านผู้ชมจ๋า เต็มถังแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้อมจะแกะแต่ต้อมจะแกงไม่เยอะหรอกค่ะ ต้อมจะแกงสักสักสักถ้วยหนึ่งสดน้ำร้อนๆนะคะ ท่านผู้ชม เข้าป่าคนเดียวอีกแล้วค่ะ ชมบรรยากาศในป่านะคะ ป่าตรงนี้จะเป็นป่าโปร่งค่ะ ป่าแห้งๆ ต้อมคิดว่ามันจะไม่มีเห็ดแต่ก็ ก็ยังมีนะคะ อันนี้เป็นเป็นทางของรถไถที่เขาเข้ามาตัดไม้ แต่ก็นานหลายปีแล้วค่ะ อืม อยู่ในป่าฟังเสียงนกเสียงกา ก็ สดชื่นดีนะคะ เงียบสงบมีความสุข อันนี้ต้นเล็กๆค่ะ ดอกเล็กๆ อันนี้ก็ดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆ เห็ดน้อย <laughs> ไปค่ะท่านผู้ชมเก็บเห็ดไปแกงกันค่ะ